สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้หนูแหม่มมีอะโวคาโด มื้อนี้เราจะมากิน ลองกินอะโวคาโดกันดูว่า มันจะมีรสชาติ เหมือนครีมมี่อย่างที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดู อู้ เนื้อมันเป็นสีเขียวตัวละ อืม ครีมมี่นะ แบบว่า โอ้
อืม
สามศูเอ้ย สามศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์สามเนี่ย เพิ่นบอกว่าพันธุ์นี้นะ บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยัง แต่ว่ามันสุกมากเลยหัวมัน ข้างในมันก็มีออกเหลืองๆ อืม
เป็นไง
มันมากเลย เป็นตา
กัดเลย
กัดจั่งซี้เนาะ เอาลองกัดเบิ่งดูกัดเบิ่ง
กัดเลย ไม่ไม่กัดก่อน
ให้แม่กัดก่อนบ่ อืม
อะไรอ่ะ
มันมาก ก็เนื้อข้างในมันไง อันนี้มันเป็นเส้นใหญ่ เนาะ อุ้ยมัน อันแซ่บอีหลีแหม มัน เหมือนครีมมี่
อืม
แซ่บบ่ หนู หนู หนูกินตรงข้างๆมัน อืม อืม
อร่อยนะใช้ได้
ใช้ได้เลย เดี๋ยว สิแกะอันเปลือกมันออก
ให้หมดเลย
บ่มีมีด บ่มีมีด
เอาไหนแม่บอกว่าปอกเหมือนกล้วย
อืม ใช่ มันปอกเหมือนกล้วย ถ้า ถ้าเอามีดกรีด มันจะปอกเหมือนกล้วยได้ ได้เหมือนกัน แต่ว่าพอดีว่าบ่ได้กรีดไว้แต่แรกไง บ่ได้กรีดไว้แต่แรก ไม่เป็นไร มันอย่างเดียว แล้วก็หอม อย่าบีบ
แม่ไอ้ตู่
อย่าบีบ อย่าบีบ อย่าบีบ
ไอ้ตู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันมันอย่างเดียว เดี๋ยวเราสิเอาเพิ่มความหวานให้มัน ใส่ บ่มีน้ำผึ้งเด้มื้อนี้ อืม อะ เอาโรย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 
ไปก่อนนะ
เอาโรยสิโรยสิ โอ้
เยิ้มเยิ้ม
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเร็ว
แม่กัดมันแล้ว
โอ้ย อืม แซ่บแฮง เดี๋ยวหนูลองกินดู จะได้บอก
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันอร่อยมาก เอาเร็วๆ อืม
เออ
อืม เนื้อนี่เนียนนุ่ม ครีมมี่สุดๆ เหมาะสำหรับคนที่แบบลดความอ้วนได้เดะนี่
ตอนนั้น
คือ
เฮ้ยตอนนั้นก็เคยกิน
คือ คือตอนนั้นน่ะเราซื้อแต่มันคนละแบบ มันคนละสายพันธุ์
ใช่
อันนั้นเราซื้อแบบกลมๆ
ใช่
แต่อันนี้มันเป็นแบบ แบบ
มะเขือแบบเหมือนมะเขือม่วง
แบบแบบอัน อันนั้นแบบอันหยังก็ อันแบบอันหยังก็ อ่า มะ มะเขือยาวแหม เออ อันนี้มันเหมือนมะเขือยาว
เออ มะเขือม่วงเขาเรียกว่ามะเขือม่วง
แต่ว่า ตอนนั้นเรากิน เรากินกับน้ำผึ้งเนาะ
ใช่ ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้ว
อืม
อืมเดี๋ยวเลย
เริ่มเริ่มสิแนมเห็นเม็ด แต่เนื้อหนามาก อร่อย อร่อย
แม่มันอยู่ไหนอ่ะ
ข้างใน
ไหนนี่ไอ้ตุกตุกนี่
อืม
ใหญ่ๆ
อืม กัดเร็วๆ กัดสิ กัด เอามาใกล้ๆจานมันสิได้บ่เหี่ยใส่ หวานไหมอร่อยไหม
หวาน หวาน
มัน มันมัน
หวานแคมมิ่ง
มันแบบครีมมี่เลยอ่ะ อืม
เออเดี๋ยวก่อนนะคือไม่คืออะไร
ก็ครีม ครีมมี่ก็คือแบบ ก็เหมือนครีมที่เขาแต่งหน้าเค้กกันแหละ แบบนั้นเลย
คือไม่
อืม อุ้ยแซ่บอีหลีแหม
ที่มีความไม่ไหว
ไอ้พันสามศูนย์สี่มั้งเนี่ย เพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่แม่ค้า แต่เราก็จำบ่ได้
สามศูนย์สี่สี่ศูนย์สามสามศูนย์สี่สี่ศูนย์สาม
เออ บอกหวยบ่ บอกหวยติ ดู เนื้อมันแบบ เนียนมาก
มา
คือแบบ
หนูไม่กินแล้วนะ
เนียนสุดๆอ่ะ ดู โอ้ ดูแบบน่ากินอ่ะ
มันเหมือนฟักทองเออมัน
มันเหมือนเนื้อ เนื้อมันแบบ เนียน
แม่แม่เดี๋ยวนะ
ดูเดี๋ยวหนูจะกัดให้ดูนะว่าอันเม็ดมันเป็น
เออ แม่เดี๋ยวก่อน
เม็ดมันเป็นสีหยังจั่งซี้นะ เดี๋ยว โอ้ลูกชาย อย่าจับมือแม่ติล่ะ โอ้ยยังใส่ให้แม่หน่อย แม่ชอบหวานๆ
โอ๊ย
อืม
เริ่มอ้วนขึ้นแล้วไหม
บ่อ้วน
อ้วน
ส่ำนี้ เขาบ่เอิ้นอ้วนดอก เขาเอิ้นพอดี บ่ทันฮอดถึงสี่สิบห้าอยู่
โอ้ย
อืม
น้ำหนักแม่กี่โลแล้ว
อืม ดูเม็ดมัน
นี่มันมันมันไงเออแม่เออแบบนี้มันเหมือนทุเรียนที่ยังบ่สุกแล้วพาแล้ว
โอ้ย แซ่บ
เออมันเหมือนแบบ
แซ่บอีหลี คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ